อ่ะวันนี้เรื่องจากเมลน้องแบงค์
ครับเรื่องจากคุณรินครับชื่อเรื่องซัมเมอร์หลอน
ซัมเมอร์หลอน
ครับ
อืม
เหตุเกิดเอาเลยนะพี่
เอาเลย
เหตุเกิดเอ่อช่วงที่คุณรินเนี่ยสอบเสร็จเลยนัดกับเพื่อนที่จะไปเที่ยว
ครับ
เลยเลือกที่จังหวัดชลบุรีใกล้ๆครับ
ครับ
ทุกคนไปกันประมาณสี่คนครับมีคุณรินคุณบีคุณกันแล้วก็คุณนัท
อืม
คุณกันเนี่ยจะเป็นเรียนอยู่ที่ชลบุรีอยู่แล้วก็ตัดสินใจที่จะขับมารับจะไปเลือกที่พักอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตกลงแต่แรกว่ายังไม่จองโรงแรมเดี๋ยวพอไปถึงตอนเย็นเมื่อไหร่เจอโรงแรมไหนก็นอนที่นั่นดีกว่าง่ายๆแต่พอไปถึงเนี่ย
ครับ อืม
คุณนัทที่เป็นคนท้องที่เนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยช่วงนี้มันช่วง high season อะ
ครับ
เราเลือกโรงแรมมันก่อนดีกว่าเดี๋ยวตกเย็นเนี่ยจะหาไม่ได้
อืม
ทุกคนก็อ่ะโอเค ก็เลือกวนหาโรงแรมอยู่สักพักหนึ่งก็ไม่เจอที่ถูกใจจน นัทเนี่ยแนะนำอยู่ที่หนึ่ง
ครับ
นัทบอกว่าเนี่ยโรงแรมเขา renovate ใหม่ โอเคเลย
อืม
ทุกคนก็อ่ะนัทเป็นคนท้องที่ก็โอเคเชื่อก็ได้ พอไปถึงเนี่ย คุณรินบอกว่า โรงแรมก็เหมือนตกแต่งใหม่
อืม
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นทุกอย่างดูใหม่ไปหมด
อืม
ก็จองสองห้อง
ครับ
คุณรินนอนกับคุณบี ส่วนนัทเนี่ยนอนกับกันแยกชายหญิง
ครับ
คุณรินบอกว่าห้องคุณรินเนี่ยมันรู้สึกแปลกๆพอเปิดประตูเข้าไปมันมีกลิ่นอับทั้งที่เป็นห้องใหม่คุณรินบอกก็ไม่ทราบสาเหตุเป็นเพราะอะไร
อืม อืม ครับ
ก็เดินสำรวจห้องไป เปิดหน้าต่างเจอสิ่งแปลกๆอยู่อันนึง
อืม
เป็นเสาอยู่ตรงหน้าต่างไม่รู้มีไว้ทำไม
ฮะ
เป็นเสาและข้างบนเนี่ยเป็นพวงมาลัย
เสาอยู่ตรงหน้าต่างหมายถึงว่าอยู่ในห้องเหรอ
ครับ
อยู่ในห้องแล้วอยู่ตรงหน้าต่าง
อยู่อยู่ริมริมหน้าต่างเลยเป็นเสาแล้วก็มีพวงมาลัยไว้แขวนทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ เออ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 
ลินก็บอกเอ้ยแปลกก็ชวนเพื่อนมาดูก็พูดกันเฮ้ย
ครับ
มีพวงมาลัยแปลกๆด้วยว่ะมีเหน็บกันร่วงด้วย
อ่า ครับ
ทุกคนก็ขำไปก็ไม่ได้คิดอะไร
อืมอย่าอย่ากระแทกโต๊ะอ่าอ่าอ่า
อ่ะ จนจนคืนแรกเนี่ยมันก็ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม ครับ
เรื่องเนี่ยมันเกิดคืนที่สอง
อืม
หลังจาก เที่ยวกันเสร็จเนี่ยคุณรินกับคุณบีเขาตัดสินใจจะมานอนพักงีบกลางวัน
อืม อ่า
ก็มานอนกัน คุณรินบอกว่าคุณรินฝันเห็นผู้หญิง เห็นแค่ครึ่งตัว
อืม
ผมปะบ่า ตาโตๆแต่หน้าท่าทางดูเศร้ามาก
เฮ้ย ครับ
ก็พูด เบาๆช่วยด้วยช่วยด้วยจนไล่เสียงไปจนดังว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยกูด้วย
อ่า เออ
ดังขึ้นไปเรื่อยๆคุณรินเนี่ยสะดุ้งตื่นมาปึ้งก็เห็นเพื่อนเนี่ยคุณกันอยู่ตรง หน้ากระจก
อา
กันเนี่ยก็หันมาเฮ้ยเป็นไรหน้าตาดูตกใจมากเลย
ครับ
ลินเนี่ยกำลังจะบอกว่าฝันเห็นอะไรอยู่ดีๆบีที่นอนอยู่ด้วยกันเนี่ย
อืม
ลุกขึ้นมาเหมือนกัน รีบพูดขึ้นมาก่อนเฮ้ยมึงกูฝันร้ายว่ะกูฝันเห็นผู้หญิง
อา อา
ผมสั้น
ครับ
บอกกูช่วยด้วยช่วยด้วย รินก็บอกเฮ้ย กูก็ฝันเห็นเหมือนมึงเลย
อืม
ทุกคนก็มองหน้าเลิ่กลั่กกันแล้วเขาไม่อยากสนใจก็ตกลงกันไปว่าออกไปเที่ยวกันดีกว่าจะได้ลืมลืมเรื่องนี้ไป
ครับ อืม ๆ
จนตกดึกทุกคนก็รวมตัวกันก็แฮงเอาท์ปกติ
ครับ
จนถึงเวลาประมาณหนึ่งเนี่ย คุณนัทก็ขอตัว จะไปนอนก่อนเพราะง่วงไม่ไหวแล้ว
อา
ส่วนบีเนี่ยเมาหลับไปแล้ว
ครับ
ขนมก็เริ่มจะหมดรินกับกันเนี่ยก็ คุยกันเฮ้ยไปซื้อ ขนมกินดีกว่าข้างล่างแฟมิลี่มาร์ทใกล้ๆก็ปล่อยบีนอนอยู่ในห้อง
อืม ครับ
จนกลับมาเนี่ยเปิดห้องเข้ามาไม่เห็นบีบนเตียง
อืม
สักพักได้ยินเสียงจากห้องน้ำรินรินมึงเหรอ
เออ
กูติดอยู่ห้องน้ำช่วยกูด้วย
ฮะ
รินก็ตกใจบีทำในห้องน้ำก็เปิดประตูเข้าไป เห็นบีเนี่ยนั่งกอดเข่าอยู่ข้างๆชักโครก
เออ
พูดอะไรไม่รู้เรื่องตัวสั่นร้องไห้น้ำตาไหล ลินก็เข้าไปปลอบไปปลอบจนบีอาการโอเคขึ้นหน่อยนึง
ครับ อืม
ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น บีก็เล่าให้ฟังว่าช่วงที่รินกับ กันเนี่ยไปซื้อของ บีก็สลึมสลือเหมือนเหมือนเห็นผู้หญิงเดินวนอยู่รอบห้อง
ครับ ออา
เดินก้มหน้า บีเนี่ยก็ทำทำตัวไม่ถูกรวบรวมความกล้าวิ่งเข้าไปในห้องน้ำเพื่อที่แบบเอ้ยไม่อยากอยู่ในห้องนี้แล้ว
อืม อืม
ซ่อนตัวไปปิดประตูปึ้งสักพักเนี่ยได้ยินเสียงคนมาทุบประตูปึ้ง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 
เออ
แล้วพูดมึงอยากอยู่ในนั้นมึงอยู่ไปเลย
เฮ้ย
พอสักพักบีเนี่ยก็ โอเคแบบ ออกไปดีไหมวะจะเปิดประตูออกเข้าไปเนี่ยเปิดไม่ได้
อา ครับ
ต้องรอรินเนี่ยจนจนรินเข้ามา
อา
ถึงตะโกนขอให้รินมาช่วยเปิดให้
ครับ
ก็ตัดสินใจห้องนี้มันนอนไม่ได้แล้ว
อา
ก็พาบีเนี่ยไปอยู่ในห้องเรือไปนอนห้องผู้ชาย
ครับ
พอ นัดได้ยินเรื่องเนี่ยก็จะช่วย มาเก็บของของห้องเนี้ยไปนอนอีกห้องดีกว่า
อา
คุณรินบอกว่าตอนแรกที่ได้กลิ่นอับๆอะตอนเนี้ยกลิ่นในห้องมันบรรยากาศเปลี่ยนไป
ครับ
เหมือนได้กลิ่นบุหรี่ผสมกลิ่นชื้นๆอะไรสักอย่าง
อืม
ก็เก็บของกันไปก่อนจะออกจากห้องอะรินรู้สึกว่าเหมือนไอ้สิ่งที่มาหลอกหลอนบีเนี่ย
อืม
มันอยู่ตรงมุมห้อง
ครับ
รินก็หันไปมองบอกมึงอยู่ไปเลยห้องเนี้ยอย่าตามกูมาก็พอ
อืม
ก็ออกกันไป ส่วนบีเนี่ยอาการดูไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่
ครับ
รินก็ตัดสินใจว่าวันต่อมาเนี่ยจะพาบีไปรดน้ำมนต์ที่วัด
อืม
แล้วก็คิดในใจตั้งจิตอธิษฐานว่า อย่ามา ถ้าไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยอย่ามาหลอกหลอนอะไรบีเลย
อา ครับ
ถ้าต้องการอะไรอ่ะให้เข้าฝันบอกมาเดี๋ยวจะช่วย
อืม
พอคืนนั้นเนี่ย รินฝันว่ามีผู้หญิงอ่ะเดินเข้ามาเข้ามาบอกว่า
อ่า
เหตุการณ์มันเกิดเหตุการณ์อะไรในห้อง
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นบอกว่า โดนสามีชาวต่างชาติเนี่ยทำร้ายแล้วก็ฆ่าตายในห้องนั้น
อ่า
ให้ช่วยด้วย
ครับ
พอวันถัดมาเนี่ยตอนเช้าก่อนจะเช็คเอาท์ออกไปรินไปที่ห้องนั้นอีกทีนึง
อืม
แล้วก็ไปไอ้ตรงเสาตรงนั้นเนี่ยที่มีพวงมาลัย
อ่า
รินตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าถ้าในเมื่อคืนในฝันอะมันเป็นความจริง ขอให้พวงมาลัยตรงนั้นอะมันร่วงลงมา
อ่า
สักพักมันก็ร่วงลงมาทั้งที่ไม่มีหลมไม่มีอะไรเลยอยู่ดีก็
ร่วงร่วงลงมาเดี๋ยวนั้นเลยเหรอ
ใช่พอร่วงลงมาเลย
เออ เออ
รินก็คิดว่าเอ้ยมันคงจริงแหละเมื่อคืนเขาคงมาขอความช่วยเหลือ
อ่า ครับ
ก่อนจะกลับไปเนี่ย รินไปถาม reception reception ก็ไม่ยอมบอกไม่มีมันไม่มีอะไรจนคุณรินเซาซี
อืม
reception ก็ยอมบอกเออมันเคยมีอะไรแบบนี้ขึ้นจริง
ครับ
แต่เรื่องก็ยังไม่จบ ก็คุณรินก็พาเพื่อนเนี่ยไป ทำบุญรดน้ำมนต์
อืม
พอถึงช่วงที่กรวดน้ำเนี่ย
ครับ
คุณรินบอกว่าอยู่ดีคุณรินก็แบบตัวสั่นร้องไห้
อืมอืม
พูดอะไรไม่รู้เรื่องจนกระทั่งหลวงพ่อเนี่ยเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่า โยมไม่ต้องร้องไห้นะเขาทำบุญให้แล้ว
อืม อืม
ไปได้แล้ว คุณรินก็แบบเริ่มได้สติแล้วก็แบบ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
ครับ
จนกระทั่งกลับบ้านเนี่ยคืนนั้นคุณรินบอกว่าคุณรินฝันเห็นผู้หญิงคนเนี้ยมาที่หน้าบ้านยิ้มให้แล้วก็บอกว่าขอบคุณนะ
อืม ครับ
เรื่องก็ประมาณนี้ครับ
เออนะครับคือเขาน่าจะมาขอเหมือนกับมาขอบุญ
ประมาณนั้นพี่
ขอส่วนบุญ
ครับ
เออนะครับแต่โอ้โหเฮ้ยไอ้ตรงตรงเสาอะโอเคยังพอเข้าใจออกมันอยู่ด้านนอกแต่ตรงเสาเนี่ยดันแขวนพวงมาลัยเอาไว้ไง
แขวนทำไมก็ไม่รู้
อย่างที่บอกว่าห้องพักต่างๆที่ปล่อยให้มีแขกเข้าไปพักให้คนเข้าไปพักไปเช่าเนี่ยมันไม่ควรมีของอะไรพวกนี้อยู่ไง
ใช่พี่
แค่เห็นแล้วมันก็หดหู่ไงเออ
ประดับ
นะฮะอ่ะนั่นคือเรื่องชื่อเรื่องว่า
ซัมเมอร์หลอน
ซัมเมอร์หลอนนะอ่ะขอบคุณด้วยก็แล้วกันนะครับอย่างที่บอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่าเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็เนี่ยฮะพิมพ์มาเป็นเรื่องราวพิมพ์มาเป็นตัวหนังสือแล้วก็ส่งมาที่อีเมลของรายการทั้งเจ๊หวีแล้วก็น้องแบงค์นะครับก็จะค่อยๆทยอยเอาเมลมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกัน